สุขใจวัยเกษียณ ตอนผู้สูงอายุกับสวัสดิการในอาเซียน การจัดระบบสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุในประเทศอาเซียน มีการให้ความช่วยเหลือในรูปของเงินบำนาญทางสังคม หรือเงินเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุ โดยจะมีการกำหนดเงื่อนไขหรือแนวปฏิบัติในการจ่ายเงินบำนาญทางสังคมที่แตกต่างกันออกไปใน 2 ลักษณะ คือ Pension Test เป็นการจ่ายตามเกณฑ์อายุของผู้สูงอายุตามเงื่อนไขของกฎหมายหรือระเบียบปฏิบัติ Means Test เป็นการจ่ายโดยมีระบบตรวจสอบคัดกรองคุณสมบัติของผู้สูงอายุตามเงื่อนไขที่กำหนด สำหรับบำนาญทางสังคมในภูมิภาคอาเซียนมีเพียงประเทศบรูไนและประเทศไทยเท่านั้นที่มีการจ่ายเงินช่วยเหลือหรือบำนาญทางสังคมให้แก่ผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า โดยกำหนดเกณฑ์อายุ 60 ปีขึ้นไปเป็นเงื่อนไขในการจ่าย จำนวนเงินช่วยเหลือหรือบำนาญทางสังคมของประเทศบรูไนนั้นจ่ายผู้สูงอายุรายเดือนเดือนละ 250 ดอลลาร์บรูไนหรือประมาณ 6,000 บาท และประเทศไทยจ่ายให้ผู้สูงอายุตามเกณฑ์อายุแบบขั้นบันได ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60-69 ปีได้รับเงินช่วยเหลือหรือเบี้ยยังชีพเดือนละ 700 บาท หากอยู่ในช่วง 70-79 ปีได้รับเดือนละ 800 บาท และช่วงอายุ 80-89 ปีได้รับเดือนละ 900 บาท หากผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ 1,100 บาทตลอดอายุขัย สำหรับประเทศฟิลิปปินส์และเวียดนามมีการดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุตามเงื่อนไขและข้อกำหนดโดยการตรวจสอบคุณสมบัติ ประเทศฟิลิปปินส์กำหนดคุณสมบัติของผู้สูงอายุคือต้องอายุ 60 ปีขึ้นไป ฐานะยากจน ขาดผู้ดูแล โดยจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือน เดือนละ 500 เปโซ หรือประมาณ 400 บาท เวียดนามให้เงินช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุที่อายุตั้งแต่ 80 ปีขึ้นไป ฐานะยากจน ขาดผู้ดูแล จำนวนเดือนละ 180,000 ดอง หรือประมาณ 300 บาท กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว และมาเลเซีย ยังไม่มีการดำเนินการเรื่องเงินบำนาญทางสังคม แต่มีระบบการสงเคราะห์ช่วยเหลือในรูปของเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือด้านสวัสดิการสังคม ควบคู่ไปกับการมีระบบประกันสังคม ที่ครอบคลุมเรื่องบำนาญชราภาพ ซึ่งผู้ประกันตนที่อยู่ในวัยทำงานจะต้องร่วมจ่ายเงินสะสมเข้ากองทุนเป็นรายเดือน โดยมีรัฐบาลร่วมจ่ายเงินสมทบตามกฎหมายหรือข้อกำหนดเพื่อการรับเงินบำนาญในวัยเกษียณค่ะ